lactasoysoyyo หนูหมดแล้วค่ะคุณแม่
อย่างนี้ต้องไปซื้อมาเติมกันแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน CJ ค่ะ ไปตามหานมโปรด lactasoysoyyo ของน้องแป้งจิ๋วกันค่ะ นี่ไงเจอแล้วมีครบทุกรสเลยค่ะ วันนี้น้องแป้งจิ๋วจะเอารสอะไรกลับบ้านดีนะ lactasoysoyyo เขามีทั้งหมด 3 รสชาตินะคะ มีรสเมลอน รสสตรอเบอรี่ และรสองุ่น Shine Muscat ค่ะ วันนี้เราซื้อกลับบ้านครบทุกรสชาติเลยค่ะ ในระหว่างที่ลูกเล่นกิจกรรมอยู่ที่บ้าน คุณแม่ก็จะเตรียมนมไว้ให้ลูกเสมอเลยค่ะ น้องแป้งจิ๋วชอบทานนม lactasoysoyyo เพราะเขาเป็นนมถั่วเหลืองกลิ่นผลไม้ ทั้งหอมทั้งอร่อย และยังมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ เขามีโอเมก้า 3 6 9 มีวิตามิน B1 B2 B6 และมีไฟเบอร์ถึง 3,000 มิลลิกรัมเลยค่ะ ทานแล้วช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมอง เสริมภูมิต้านทาน และช่วยดูแลระบบขับถ่ายด้วยค่ะ แม่แนะนำเลยนะคะ lactasoysoyyo อิ่มอร่อยคุ้ม หาซื้อได้ที่ CJ Express ทุกสาขาเลยค่ะ
lactasoysoyyo อร่อยโย่ ประโยชน์เยอะ